สวัสดีค่ะ ก็มาต่อกันกับคลิปที่สองนะคะ กับการแต่งหน้าไปงาน การแต่งหน้าออกรายการนะเป็นแขกรับเชิญ การแต่งหน้าไปงาน gala dinner หรืองานต่างๆนะคะให้ดูว่านี่คือแต่งให้เสร็จแล้วข้างหนึ่งคือว่าจริงๆแล้วให้ดูว่าสีตาน้อยมากให้ดู แต่แบบว่าเรามาเน้นที่ขอบตาขนตานะคะ
แต่เราเน้นขอบตา
ก็เขียนคิ้วอะไรเราแล้วก็ไปดูคลิปข้างล่างนะคะ ที่เราสอนเขียนคิ้วเนาะเหมือนกันแต่ว่าลักษณะของก็ละเอียดกว่าก็ใช้พู่กันเล็ก
เราจะข้ามไปเลย
ๆ มานั่งทำนะคะ
อ่า
ต่อไปก็คือเป็นเรื่องของตา
เรื่องตา
ก็ลองแป้งก่อนเนาะ
ตอกแป้ง
ไม่ว่าจะ
จริง
เพราะเราเป็นงานสำคัญเราจะพลาดไม่ได้
น้อยไม่น้อยน้อยไม่น้อยก็รอไปก่อน
อย่างงกแป้งนะ ใช้แป้งเด็กได้ไหมถ้าเกิด
สี แต่ก็ได้นะไม่ผิด สีที่เอ็มเลือกนะก็อยู่ในแผงนี้แหละแต่ว่าเราจิ้มจิ้มเข้าไป เห็นปะ
จริงๆคือมันจะอยู่โทนสีเหลืองใช่ไหมเหลืองโอรสเพื่อที่จะเป็นปูพื้น
ปะปะ ใช่
แต่ทุกสีคือลักษณะของเป็นการ
อันนี้คือวางกู้สีไว้แล้วไงใช่แล้ว
ชายนี่เนาะ ระวังคู่สีไว้เวลาถ้าซื้อแยกมาเป็น refill ก็ยังวางคู่สีไว้แต่ถ้าเกิด
จัดคู่สีให้ดีๆอะไรเงี้ย
ถ้าเกิดจะมาซื้อมาเป็นตลับแบบว่าเขาจัดเวลาก็มีเนาะ
ใช่แล้วแล้วก็ ดั้งเดิม ปะกับไป
ตอนแรกเราใช้โทนสีเหลืองถูกไหมแต่ตอนนี้เราใช้โทนสีน้ำตาลโอรสละ
ใช่
ใช่ปะ
น้ำตาลทองแดง
น้ำตาลทองแดง นะการเบนออกก็เห็นไหมคะการจับพู่กันให้ลากออกนะฮะวางแล้วลากออกองศาของพู่กันก็มีส่วนสำคัญเนาะ
ใช่แล้ว
ทำให้ดูฟุ้งหรือว่าทำให้เป็นปื้นทำให้เลอะ
จริงๆเราก็ลงแค่นี้เอง
แล้วก็มาเก็บ
มองขึ้น
อันนี้สีอะไรคะ
สีน้ำตาลอ่ะจิ้มให้ดูแต่ส่วนใหญ่
ต้องที่ไม่ค่อยดู
ส่วนใหญ่จะจิ้มแบบว่าลากๆสีผสมอย่างเงี้ย
เพราะว่าอะไรหรือบ้างเพราะว่าเขาจะได้ไปเราอยากให้ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆปู่ย่าตายายเอาสีที่
แล้วก็เวลานั้นก็ ลากขึ้นไป
มีอยู่ให้ลักษณะจำ
หลับตา
ค่าของสีเนาะ
ใช่แล้ว
ข้างสีว่าข้างนี้คือสีน้ำตาลสีมันจะเป็นลักษณะเข้มคือไล่ง่ายๆอ่ะดำเข้มแล้วก็ขาวอ่อนสุดแล้วสีต่างๆเขาจะมีน้ำหนักสีอยู่อะไรเงี้ยแล้วก็ลองไปแต่งในโทนต่างๆได้ไม่จำเป็นที่จะต้องมาทำตามเราสีเรา
ใช่
อาจจะ adapt ใช้สีอื่นก็ได้อะไรเงี้ยซึ่ง
แต่อันเนี้ย
มันสนุกนะกับการที่ได้แต่งหน้าแล้วแบบว่า create สีนู้นสีนี้ผสม
เห็นปะเรายังลงสีน้อยมาก
ไม่จำเป็นต้องเขาเรียกอะไรอ่ะ
มองขึ้น
บ้าซื้อตาม
ใช่
เวลาอ่ะยี่ห้อนี้ออกทีอ่ะซื้อปะยี่ห้อนี้ออกทีซื้อปะและในโลกนี้
หลับ
มันมีกี่แบรนด์ล่ะคะคุณก็ต้องซื้อไปเรื่อยๆสิคะถูกไหมคะมันก็จริงๆเวลาเราซื้อพวกอายแชโดว์ซื้ออะไรอย่างเงี้ยเราดูก่อนว่าชีวิตประจำวันเราใช้อะไรเนาะไปไหนอะไรยังไงแล้วก็เราน่าจะใช้สีอะไรบ่อย
ใช่แล้ว
ก็จริงๆแล้ว
แต่จริงๆสีน้ำตาลเนี่ย
น้ำตาลโทนน้ำตาลเนี่ยไปไหนก็ได้
เป็นสีปลอดภัย
งานศพงานแต่งงานทุกงานไปได้หมด แล้วเราก็มาเลือกแตกแขนงไปว่า
ก็เมื่อกี้เราชิดขอบตาไปแล้วเนาะเราก็มาเบน
เบนไล่เนาะ ให้ฟุ้งๆเนาะ
ใช่แล้ว
เหมือนคลิปที่เราแต่งหน้าใสเนาะวัน
เหมือนแต่งให้น้องอะไรนะน้องเบนก็ได้
เอาง่ายๆเหมือนเล็กก็ได้อะเหมือนเล็กวันนั้นที่ม้วนผมออกมาแล้วก็จะแต่งหน้าไป
ใช่
ข้างนอกอะฮะใสๆไอ้ที่แต่งหน้าให้อะไรนะ สรรพากรอะ
อ๋อ คล้ายๆกันเพียงแต่ว่าเรา
แต่ว่าอันนี้จะชัดกว่า
ใช่
วิตาอย่าโดนตากล้องสิคะตากล้องสั่น
มันคือที่มันแคบ <laughs> ต่อไปเราก็ใช้สีดำต่อสีดำนิดนึง แตะไปเพื่อที่จะ การ
มาเก็บใช่ไหม
เป็นการเก็บฝุ่นเก็บดินสอไม่ให้มันเลอะด้วย เพราะว่าดินสอมันก็ยังมีความมันของมันอยู่อย่างเงี้ย การใช้สีพวกนี้ก็คือการไม่ฟิก
อยากให้ติชมมานะคะว่า ดูแล้วรู้สึกยังไงบ้างไม่ใช่
แล้วก็ใช้สีน้ำตาลต่อ
แล้วก็ใช้สีน้ำตาลเนาะ
เพราะเราไม่อยากใช่
ก็ ด้านบนให้มัน soft เนาะให้มัน soft ลงไม่ใช่เป็นน้ำตาลดำอย่างเดียว
ดำอย่างเดียว
คือจริงๆแล้วในความเข้มมันก็มีการสอดสีใส่เข้าไปได้เนาะ
ใช่แล้ว
มันก็จะเปลี่ยนสีอย่างสมมติด้านดำเนี่ยถ้าเราเอาสีฟ้า turquoise มาใส่มันก็จะเป็นอีก feel นึงเนาะ
ใช่แล้ว
เป็นแฟชั่นอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นรู้จัก adapt อะค่ะหรือเอาสีม่วงมาใส่เหลือบๆก็จะดูแบบลืมตาแล้วเป็น bling bling
มา ยังไม่ทันได้นั่นเลยนะเนี่ย
ถ้าคนมันสวย
โอเค แล้วก็มา blend ใต้ตาเหมือนเดิม
การ blend ก็หมายถึงการเกลี่ยไล่เนาะไล่สี
ใช่ ใช่เข้ามา เมื่อกี้สีที่มันมีอยู่ในนี้ก็เอามาใช้เลยไม่ต้องเราไม่ต้องนั่น แล้วก็ fix ออกมันอยู่แล้ว
แต่ก็อย่าลากลงมาเยอะมากเดี๋ยวกลายเป็นแพนด้าเนาะ
เชื่อ ก็ยังใช้สีน้ำตาลอยู่ จะทำให้มัน soft แต่ตาก็จะกว้างขึ้นเห็นปะ
จริงๆแม้ว่าจะจำเป็นมันต้องใช้แม็ก
ไม่จำเป็นอ่ะหาสีที่มันใกล้เคียงกันอันนี้เราพอดีเราเป็นคนต้องแต่งหน้าใช่เราก็ต้องใช้
เราเป็นช่างอะเนาะ
ของมันดีบ้างมันก็มีทั้งดีทั้งไม่ดีแหละ
คือจริงๆแล้วมันบางทีของไม่แพงก็ดี
ใช่
ของดีก็ไม่ของแพงก็ไม่ดีก็มีเพราะฉะนั้นเนี่ยมันแล้วแต่รุ่นแล้วแต่อะไรเงี้ยให้ดูว่าอย่างที่ในเซตเนี้ยเขาก็จะเป็นเนี่ยพี่เอ็มเขาก็จะ match ของเขาไปแล้วไม่ต้องมาถามนะครับว่าสีอะไรเพราะมันเยอะมากก็คือในโทนนี้จะเป็นโทนที่เป็น shiny หมดเลยอันนี้ก็จะเป็นด้านหมดเลยและอันนี้เขาก็จะไว้เบรกกันในส่วนที่เวลาเขาแต่งไปแล้วถูกไหม
你这个手表呢都是白钻紫色，
ใช่
ทำเงาทำอะไรต่างๆในส่วนเนี้ยเขาจะเรียงไว้เนี่ยอันเนี้ย
那品牌都有很好的产品。那 Coach 呢，我们有很好的
โซนเนี้ยคุณควรจะมีถูกไหมฮะ
วิธี
价位，
โซนเนี้ยคุณก็มีบ้างไม่มีบ้างยังไม่ผิด
我们的手表呢都适合在休闲的时候、
คือเวลาเลือกให้ถูกกับชีวิตประจำวัน
上班的时候、约会的时候，都可以让你的休闲得到。
ไปเราก็ใช้เงาของเขาก็ยังเหมือนเดิม
所以我觉得 Coach 品牌在中国的市场呢潜力非常的大，
ทั้งนี้ทั้งนั้นมันต้องเขาเรียกว่าอะไรนะต้อง
也是因为现在的年轻人、
วางเรียงคู่สีให้ดีก่อนเนาะ
ใช
上班
่
ไม่ใช่เอาเขียวมาวางข้างแดงข้างส้มข้างอะไรเงี้ยเวลาปาดไปก็นะ
一族，还有男孩女孩都非常懂得打扮，也非常热
ปาดคอตายอ่ะ
แล้วก็ที่เหลือเราก็ยกขึ้นไปให้มันมีเงา
เงาเนาะ
มันจะเหลือบเงามา
คือสีที่มันอยู่ในภูกันอ่ะมันลากไปปุ๊บเห็นปะมันก็จะมีเงาตรงนี้นิดนึงเห็นไหม
ใช่
เนี่ยนะเนี่ยทำแล้วเนี่ย
แล้วก็ใช้สีทอง
ไหนนะเนี่ยจะเห็นนะนิดเดียว
แล้วก็ใช้สีทองกลับมาเก็บหัวตาต่อ
ไม่จำเป็นต้องใช้แต่สีขาวเนาะ
ใช่แล้ว
คนเห็นคนนู้นคนนี้ทำสีขาวก็ทำขาวกันไปหมด บางทีใส่สีชมพูก็ได้สีม่วงอ่อนก็ได้สีฟ้าอ่อนก็ได้เนาะ
ใช่แล้ว
แล้วแต่ชุดที่เราใส่หรือคอนแทคเลนส์ที่เราใส่อ๋อคอนแทคเลนส์ของเล็กพี่เล็กใส่ประจำนะคะคนชอบถามมากมายก็คือ
แล้วแต่ชอบ
คาวาอี้จีเวลทีโทนนะคะสี grey ค่ะ อันนี้คือสีขาวใช่ไหมพี่เอ็ม
ขาวใช่เราจะทำให้ตา
ทำให้ตาดูโตขึ้นแล้วก็ดูฉ่ำดูวาว
กว้างขึ้น
ตาดูสดซึ่งวันนี้ออกมาทำงานต้องประชุมตั้งแต่เช้าน้องใหม่แล้วไม่สุดก็เหนื่อยเนาะ
เมื่อกี้พี่เล็กดัดขนตาไปแล้วเราก็จะให้พี่เล็กปัดขนตาเนาะ
ทีนี้ค่ะ ต่อไปก็ปัดมัสคาร่านะคะก่อนปัดก็อย่าลืมว่านะฮะอย่าไปตัดเดี๋ยวจุ้มๆนี้นะแค่ปัดกวาดออกก็ได้วันนี้ที่เลือกใช้อันนี้ก็คือเป็นหวีที่เป็นแบบ
เป็นแปรง
พลาสติกนะคะเป็นแปรงพลาสติกก็คือปัดง่ายๆเลยจริงๆแล้วบอกว่าให้ปัด เอาปุ่นออกกันเนาะ
ใช่แล้วต้องปัดเอาฝุ่นออก
อุ๊ย อุ๊ย
ไม่เป็นไร จริงไม่จำเป็นต้องแต่งเข้มเนาะเราเห็นบางคนเขาชอบแต่งเข้มแต่งเข้ม ก็
เป็นค่านิยมอ่ะ
เน้นบางจุดให้มันเข้มให้มันฉ่ำให้ตามันดูมีประกายอะไรอย่างเงี้ย
ไม่อย่างมันๆเนี่ย เราก็ใช้แค่บางจุดเนาะ
ใช่ อย่างเนี้ยเราก็ไม่ได้ลงเรา โหนกคิ้วใต้ท้องคิ้วเราก็ไม่ลงเพราะว่าด้วยความที่พี่เล็กมีโหนกคิ้วอยู่แล้วเราก็ไม่อยากไปเน้นให้มันชัดขึ้น บางอย่างที่มันพอแล้วเราก็ควรจะพอเขาจะประคับอะไรเงี้ย
ดึงจุดเด่นจุดด้อยพอ
ใช่
ไม่ต้องดึงทุกอันดึงทุกอันเดี๋ยวหน้าเป็น
มันจะดึงกันหมดอะไรเงี้ย
กลายเป็นแบบว่าหน้าหลอก
คือพอ มันเหมือนกับว่าบางทีทุกอย่างมัน ฉ่ำหมดอย่างบางคนชอบเขียนคิ้วชัดตาชัดปากชัดแก้มชัดอะไรเงี้ย
มันแย่งกันอ่ะ
คือทุกอย่างมันสวยสวยไหมสวยแต่พอมันมาอยู่ด้วยกันรู้จะมันจะมีความแน่น คือทุกอย่างสวยหมดแต่พอมันครบหมดทุกอย่างปุ๊บมันก็จะ
ไหม
เป็นการแย่งกันไปหมดแน่นไปหมด
จริงๆแล้วถ้าเราใช้สีโทปัสแป้งอีกก็จะดูเป็นนี้อีกเนาะเป็นแบบว่ากดแต่นั้นต้องแบบว่าไฟแบบฉ่ำๆเนาะ
ใช่ มาเราก็มาเก็บขนตาละ วันนี้ขนตาเราจะใช้สองเบอร์
เบอร์คะ
อันนี้เบอร์กุ๊กกูประตูน้ำ
แล้วกันนะ112ปะ
กุ๊กกูประตูน้ำ
สั้นสั้นแต่หนา นะเล็กชอบใช้ 112 112กล่องสีชมพูเหมยลินดา
เล็กชอบ
ประมาณนี้นะคะซ้อนไปกับเบอร์
34534
นี่4534ใช่ไหม
เบอร์โปรดของพี่เล็กก่อน
4534 เบอร์โปรดของเล็กนะซื้อมาแล้วเมื่อวานฮ่า
หลับ
3 โหล
หลับ
แต่ก็ไม่ถูกนะรุ่นนี้
ตัวนี้แพง แล้วพี่เล็กชอบไปเล่นหมด
เอามาคืนแล้วนะอย่าบ่นคืนเกินด้วย ส่งไปให้อ้ำแล้วนะคะอ้ำที่นอร์เวย์นะคะยังอยู่ที่รถยังไม่ส่งเลยเอาไปให้โหลหนึ่ง
อันนี้เราใช้พวก แหนบแบบเล็กปลายเล็กนิดนึงเพราะ เราไม่อยาก พอก้านมันแข็งปุ๊บเนี่ยเราก็ไม่อยากให้มัน แหนบมันมีสองแบบอย่างนี้แต่ว่าเราไม่อยาก พื้นที่มันเล็ก
คือที่มันเล็กแล้วก็จะใช้เล็กก็ง่ายๆแล้ววัน่นี้เราต้องการงานละเอียดเนาะ
ใช ใช่แล้ว
ไม่หรอกถ้ามีคนอื่นเป็นช่างมาแต่งให้อ่ะมันจะโอเคเข้าใจปะคือเวลาวางจับมันเราเห็นชัดไง
ใช่
แต่ถ้าเกิดเป็นเราเองเนี่ยพอมันใหญ่ปุ๊บเราก็จะมานั่งเล็งนั่งมองอันนี้เข้าองศานี้เข้าองศานี้อะไรเงี้ยให้ดูนี่เห็นไหม นี่คือแบบว่าสมมติว่าถ้าชีวิตจริงเป็นอย่างเงี้ยก็แค่นี้ นะแต่แล้วเรามาต่อกันว่าอันนี้ทำไมมีคนถามว่าทำไมถึงไม่ติดไปพร้อมกันเลยคือขนตาแล้วมาติดที่ตาทีเดียวเพราะว่าเราจะมีชั้นอย่างนี้ใช่ไหมครับพอติดไปแล้วปุ๊บอ่ะคู่แรก
ทำไมต้อง อันนี้ชั้นเดียวดูชั้นเดียวก่อน
อ่ะ ชั้นเดียวก่อนเห็นไหม
อันนี้แบบสองชั้นที่ได้เข้ามาใกล้
เห็นไหม มันมีความฟุ้งความหวานมากกว่าว่ามันมีเส้นอะไรขึ้นอีกอะไรเงี้ย
ๆเห็นแล้วเนาะอ่ะ
แต่นี้ถ้าติดเองก็จะลำบากหน่อยเนาะ
ใช่
เพราะว่า ความงอนของขนตาที่เราติดไปแล้วคู่แรกอ่ะเขาจะมาคอยดันเพราะเราต้องค่อยๆวางลงมาจากข้างบนในแนวตั้งแล้วก็มาจัดองศา ค่อนข้างใช้เวลาเนี้ย วางให้เพื่อนทำก็ลำบากถ้าไม่ได้ช่าง
แต่ฝึกกันไว้ก็ดีฝึกแต่ง
ฝึกกันก็ดี
กันไว้เถอะ ความสวย ใครก็ทำได้
แต่ก็ทำได้ง่ายๆเลยอ่ะอย่างพี่เอ็มเองอ่ะนะก็ไม่ได้แต่งเก่งมาตั้งแต่เด็กถูกปะ
ใช่
ก็คือต้องอาศัยฝึกอาศัยแต่งบ่อยๆเพราะฉะนั้นเนี่ย
อาศัยจำอาศัยฝึก
ใครที่แบบว่ากำลังท้ออยู่นะฮะกับการแต่งหน้าตัวเองหรืออะไรเงี้ยทำไมทำไม่ได้ทีทำไมอะไรเงี้ยลองคิดดูซิว่ากว่าจะมาวันนี้พี่เอ็มก็หรือพี่เล็กเองก็แต่งมาเนาะเป็นสิบสิบปีเพราะฉะนั้น เราจะได้ณจุดนี้ก็ณจุดนี้นะคะคำนี้ไม่ได้พูดนานแล้วณจุดนี้มันก็นานเนาะเพราะฉะนั้นก็เป็นกำลังใจให้นะคะสาวๆทั้งหลาย
แล้วก็มาเก็บ
อันนี้มันขาวมันหลุดปะ
มา
แต่กาวมันยังเห็นอยู่อ๋อ
กาวกาว
เห็นไหมมันจะมีความเมื่อกี้มันจะดูเป็นธรรมดาฮะนี่มันจะมีความฟุ้งแต่ว่ามันก็ไม่ได้เป็นการติดกันแบบนี้นะมันจะแอบไปแบบนี้นิดๆอะไรเงี้ยซึ่งไม่ทันรู้สึกหรอก นะ เสร็จแล้วก็
เก็บ liner ขอบตา ไม่ต้องวาดเส้นใหญ่
คือเก็บแค่ขอบ
ขอบ
ของ ขนตากับเนื้อแค่นั้นเองเพราะว่าเราทำสีฟุ้งไว้แล้วอย่าไปกรีดทับหมด
ใช่แล้ว
inner นะคะ
inner เพลงเพราะจัง
เต้นสิ
<laughs> เต้นตอนนี้เลยป้าขีดตาไปด้วย
เต้นเลยขาสั่นเลย
ขีดตาไปด้วยเต้นไปด้วย
เห็นป้าจริงๆแล้วดูเหมือนไม่มีอะไรเลยนะสีตาไม่ค่อยมีอะไรหรอกแต่ว่าเน้นขอบตา
แล้วก็ใช้
liner pencil เนาะ
ใช่
กรีดเหรอใต้ขนตาปะ
ใต้ขนตา
แต่อันเล็กๆนะเพราะว่าเราทำฟุ้งไว้
ใช่เราให้มันเส้นมันคมขึ้น
เห็นนะ ใช้เส้นของเนี่ย
แต่ว่าด้วยความที่เส้นมันคมปุ๊บเราก็ไม่อยากให้มันแข็ง
แล้วอย่างนี้ปุ๊บเห็นไหมก็จะดูแข็งแต่นี้ก็จะดู soft กว่ามาแล้วก็ใช้สีเนี่ยเดี๋ยวมา blend
เราก็ยังจะกลับมาที่สีน้ำตาลของเรา เดินเข้ามา
This weekend, join Fashion TV for the London Spring 14 Fashion Week
โทนสีเลือกกันได้นะโทนใกล้กันสามารถของไม่จำเป็นต้องใช้ของแพงอย่างที่บอก
ใช้ค่าของสีให้สังเกตที่ค่าของสีน้ำหนักของสีเราสามารถ adapt สีอื่นมาใช้ให้ เป็นสีที่ผสมกันอาจจะเป็นสีที่อย่างเห็นพี่เอ็มใช้แม็กเนี้ยสีที่บ้านมันลองผสมกันว่ามันเป็นอะไรแล้วอันนี้มัน ออกโอรสใส่ส้มลงไปออกเหลืองใส่เหลืองลงไปเนาะ แต่ basic เลยควรจะมีคือสีน้ำตาลเนาะ
ใช่น้ำตาลเราก็ยังใช้สีนี้อยู่
ถามว่า อายแชโดว์ปลอมกับอายแชโดว์จริงต่างกันยังไง
ไม่ต่างกันมากแต่ว่า
เพราะอะไรป้าหมายถึงว่าจริงๆแล้วการเลือกอายแชโดว์ที่ดีควรไม่ร่วงถูกไหม ไม่ร่วงไม่หล่นแล้วเวลาทาไปเนี่ยสีติดเป็นสีนั้นถูกไหมพี่เอ็ม
ใช่แล้ว
อันนั้นคือหลักที่อายแชโดว์ที่ดีก็คือจริงๆเลือกจากตรงนั้นดีกว่านะฮะ
เราก็มาทำ โหนกให้มันชัดเงาสีชัดขึ้น
ใช้สีอะไรคะ
ทองแดงเมื่อกี้ที่เราปาดผสมกันนะ
วันนี้กินเหล้าได้แน่เลยอะคอปุ๊บหน้าเป็นทองแดงคอเป็นทองแดง
ก็คราวนี้เห็นปะโหนกคิ้วเราไม่ได้ลงสีเราไม่ได้ลงไฮไลท์ไม่ได้ลงอะไรเพราะพี่เล็กเขาความ
กว้างและมีพื้นที่ตาให้วิ่งเล่นเยอะมากเพราะฉะนั้น
ใช่ จริงไม่ต้องไปยุ่งกับเขาเลยแล้วก็
ไม่จำเป็นต้อง อาจจะทิ้งจะใช้สีด้านเนาะ
ใช่สี
ใช้แบบว่าสีออกด้านๆอะไรเงี้ย
อะไรนะเราก็ปัดให้มันกลืนไป
เห็นป่ะจริงๆมันก็มีความชายของรองพื้นเนี่ยกับแป้งที่เรามีอยู่เห็นปะเนี่ยจริงๆแล้วหน้าไม่ได้มันนะเพราะเราใช้ primer ไปเรียบร้อยแล้วแล้วอย่างเงี้ยคือทำไงก็ไม่หลุดแต่ว่ามันดูแบบเห็นไหมมันจะดูมีความเฟกความมันเพราะเราใช้มีความ shiny อยู่
ต่อไปก็เราก็ใช้สี นูดหน่อย ปัดใต้ท้อง
โหนกท้องโหนก
โหนกท้องโหนก
มันเป็นคำดูโปมากปัดใต้ท้องโหนก
โอ้ย
ปัดใต้ท้องโหนกน้อง
ทำไมถึงต้องปัด ใต้ท้อง
เพราะว่า
ไอ้ใต้โหนก
เราต้องการจะเน้น
ทำไมติดปากเลยเห็นไหม
ปัดใต้จำไว้นะคะศัพท์ใหม่นะคะสำหรับวันนี้คือใต้ท้องโหนก ไม่ใช่ใต้โหนกแก้มนี่เงาของโหนกแก้มเห็นไหมกระโดดอ่ะนี่ดูกระดกอ่ะดูกระดกเนี่ยนะกระดกเล็กอย่างนี้ให้เห็นชัดเราก็ปัดตรงนี้เพราะเมื่อกี้เราก็เฉดตรงนี้สีเข้มถูกไหมฮะ
ดู สองข้าง ใช่
เราก็จะมาทำตรงนี้ให้เข้มแล้วเดี๋ยวเราจะมากดสีอ่อนตรงนี้แล้วก็จะเห็นกันว่า
แล้วเดี๋ยวดูสองข้าง
เรื่องของเห็น
ข้างนี้ที่ปัดสีเข้มกับสีอ่อนไปแล้วแต่ข้างนี้คือที่ปัดสีเดียว
ไหมมันจะด้านๆเห็นไหมนี่มันมีสองสีเลเวลมันจะเป็นแอบสีอยู่ ไอ้พวกเนี้ยสำคัญยังไงมันทำให้เราดู soft เนาะ
เน้นถึงบอกว่าไม่จำเป็นต้องบอกว่าไปใช้
แล้วก็ดูหวาน
ไม่ต้องเป็นต้องปัดข้างหน้าต่อไปเราก็จะใช้อันนี้เบอร์ อ่ะพี่เล็กอ่านสีเสียแล้ว
โอ้โห พุ่งที่ตาขนาดนั้นแล้ว เป็นพลัมดูบิออสอะไรสักอย่าง มันไม่ใช่ภาษาอังกฤษอะ
นี่อ่ะ
อันนี้คือแม็กปะ
แม็กแต่ว่า
แม็กเก่าจะเลือนแล้ว
สีก็จะเป็น อย่างเงี้ยเห็นปะ
น้ำตาลออกอมแดงๆเนาะ
แต่ว่าเราจะใช้แค่เบาๆ
เบาๆ
เหนือโหนกเหมือนเดิม
อันนี้มันไหมตัวนี้
นิดๆเพราะว่าถ้าเกิดเรา
แล้วอันนี้กดโหนกนิดนึงใช่ไหม
ใช่
แต่พอมันมีความชายมันก็จะพอดีกับโหนกของที่มันแต่ถ้าคนไม่มีโหนกอ่ะ
ใช่แล้ว ไม่มีโด่งเราก็ใช้เงาใช้ที่มัน
เนอใช้เงาเหมือนกันเลยป่ะเหมือนเจนนี่เนาะเจน่นี่เทียนโพในเรื่องเนี่ยอะไรนะอันใหม่เนี่ย
ใช เรื่องอะไรวะจำไม่
ที่อยากได้สเปิร์มเล่นกับอ้ำเนี่ยจำชื่อไม่ได้
ต่อไปเห็นไหมเสร็จแล้ว
เห็นไหมมันก็จะดูแบบว่าจริงแล้วมันคงไม่ได้มีแก้มขนาดนี้หรอกพอมีความมันปุ๊บมันจะมีมิติของหน้าอยู่แต่ไม่ใช่พี่ดูว่าถ้าเกิด
ไปเราก็จะใช้สีเข้ม
คนฉีดหน้าอะเอาง่ายๆอย่างถ้าคนฉีดหน้าคนทำหน้าอะไรมาเยอะเนี่ยแต่งอะไรไปนิดนึงเคยเห็นไหมฮะมันจะออกมาพุ่งมาเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ย ดูน้ำหนักเขาเรียกว่าอะไรดูให้ดี
ไม่จำเป็นต้องแต่งเข้มไม่จำเป็นต้อง
ยังต้องรีบแล้วเพราะมัน17 นาที
เสร็จละ ทาปาก
มานี่นะคะอันนี้
ทุกอย่างมันแล้วเราไม่อยากให้มันทั้งหน้า พอมันบางจุดบอกแล้วว่ามันบางจุด
On Fashion TV.
แปลว่าเริ่มจาก
ใครที่ปากเล็กก็ปากว่าให้ปากใหญ่ขึ้นมาได้อะไรเงี้ย
อันนี้จะเป็นแบบว่าเนื้อแต่เป็นด้านๆเป็นเนื้อกำมะหยี่นะคะ เห็นไหมฮะว่า จริงเหมือนพวก
ทีเดียวก็สวยแล้ว
ad Bobbi Brown เนาะ
เนี่ยเห็นปะ
สีโทนอะ
เราไม่ต้องใช้สีอะไรมากพอละเห็น
เอาละค่ะสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้กับหน้าแต่งหน้าไปงานเห็นไหมคะดูไกลๆขนาดดูไกลๆจะยิ่งเห็นว่าหน้ามีมิติมากมีทุกอย่างครบแสงเงาไฮไลท์นะคะ
วิธี
shading และมีครบมีเก็บมีชงมีเชดมีทุกอย่างไว้ทั้งโหนกหน้าผากที่เคยดูกว้างมากก็ดูเป็นสัดส่วนให้พอดีนะคะ แล้วก็อะไรอ่ะเก็บอะไรทำอะไรกัน
เราอยากให้ตามันชีคขึ้นเราก็ใช้สีน้ำตาล
เงาใช่ไหมที่เมื่อกี้บอกก็เพิ่มเงาขึ้นอีก
ได้ ทั้งสองข้างเลยโอเค
การที่เราวาดข้างๆนี่ก็ทำให้ตาดูโตขึ้นอีกเนาะเฉียวขึ้นไปอีก
ใช่แล้วนะ
เห็นไหม เอาละค่ะสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้นะคะกับเข้ามาสิเข้ามาสิแต่งวันนี้ไม่ได้แต่งหน้า
อุ้ยมันน่ามากนะ
เราไม่แต่งหน้าเราไม่แต่งหน้า ก็ฝากไว้กับเนี่ยค่ะการแต่งหน้าก็คือหลักที่แต่งหน้าวันนี้ก็คือเบสิก
วิธีแต่งนะ อ่ะเข้าไปดูใกล้ๆ ซ้าย เว้ยไปแต่งงานเอ้ยไปแต่งกันเนาะจะไปแต่งกันเนาะพี่ขอบคุณไปละไปละสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ